กระเป๋าหนังใส่ลูกกระสุนนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะฮะ ก็แบบที่ 1 ก่อนนะฮะ ก่อนแบบที่ 1 จะเป็นกระเป๋าหนัง <coughs> 911 นะฮะ จะสามารถใส่กระสุน 9 มม แล้วก็ 11 มม ได้นะฮะ บรรจุทั้งหมด 16 นัดนะฮะ นี่นะครับ นะ ต่อมาจะเป็นกระเป๋าหนัง.38 นะฮะ ก็จะสามารถใส่กระสุนทั้ง.38 แล้วก็.357 ได้นะฮะ.357 แมกนัมก็ได้นะครับ อันนี้บรรจุ 20 นัดนะฮะ นี่นะครับ ก็มีซิปทุกตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคลาสสิกของเรานะฮะ ก็จะเป็นกระเป๋าหนัง.22 นะฮะ ก็จะสามารถใส่กระสุนได้ทั้ง.22 LR ก็คือลูกกรดธรรมดานะฮะ แล้วก็.22 WMR หรือแมกนัมนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้บรรจุ 1 กล่องเลยนะฮะ บรรจุ 50 นัดนะฮะ ก็แบบนี้กันเลยนะครับ เนี่ยสวยๆอย่างนี้เลย ก็สนใจตัวไหนก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ